มูลนิธิศิษย์พระจี้กงอุบลราชธานีประกอบพิธีมหามงคล วางดวงประทีปอังเตงเบิกเนตร โพธิสัตว์กวนอิม ปางประธานบุตร พร้อมทั้งเปิดอุทยานธรรมเปิดใจ วิหารหลิงอิ่น วิหารจี้กงใหม่ เลยศาลากลางหลังใหม่ออกไปทางเขื่องใน ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ปางประธานบุตร และองค์ สิบแปด อรหันต์โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาผู้นำองค์กรเต็กกา และแขกผู้มีเกียรติประกอบพิธีถวายสักการะพระอรหันต์จี้กง และปวงวิสุทธิเทพ เทวอาจารย์ เพื่อเป็นการเริ่มต้นมงคลพิธี และจากนั้นเป็นการประกอบพิธีมหามงคลวางดวงประทีป เบิกเนตรโพธิสัตว์กวนอิมปางประธานบุตร และองค์ สิบแปด อรหันต์ สำหรับพระโพธิสัตว์กวนอิมปางประธานบุตรองค์ใหญ่มีขนาดความสูงกว่า เก้า เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สาม เมตร และองค์ สิบแปด อรหันต์ ในอุทยานธรรมเปิดใจแห่งนี้ แกะสลักจากหินแกรนิต จากเมืองเซี่ยเหมิน มณฑลฝูเจี้ยน ประเทศจีน ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมสมทบทุนตามจิตศรัทธาได้ที่ชื่อบัญชี มูลนิธิศิษย์พระจี้กง อุบลราชธานีธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี สาม สี่ ศูนย์ สี่ สาม แปด แปด เก้า ห้า ห้า